สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ พบกับผมอีกครั้ง Chlorin และในคลิปนี้จะเป็นคลิป Challenger 4 Challenger 4 เป็นด่านประเภทเดิน เพราะฉะนั้น ก็มันไม่ได้น่ากลัวมาก เพราะว่ารูปแบบการเดินมันค่อนข้างตายตัว เราไม่มีการพลิกแพลงใดๆเกิดขึ้นในด่านนี้ ทำให้เราตายใจนั่นเอง แต่ถ้าเกิดกดมาดูที่ศัตรูเมื่อไหร่ล่ะก็นะ เราจะงงกับรูปแบบบอสกับปริมาณลูกสมุนของมัน มีทุกอย่างทุกประเภท ทุกรูปแบบเลย สากกระเบือยันเรือรบจริงๆ ด่านนี้ และทำผมหัวเสียมาหลายต่อหลายครั้งด้วย เป็นยังไงไปดู ช่วงจัดทีมผมขอแนะนำว่าให้อย่างน้อยแต่ละทีมควรจะมีแท้ง1 ตัว
敵の位置を確認。
จะเป็นแท้งจำเป็นก็ได้แล้วแต่เพราะว่า damage มันเยอะ
距離、スキン、戦力、計算か。
มันมาจากหลายๆตัวรวมกัน
少しだけはしゃいでみましょうか。
นะครับ
今日のグラフィティのフレーズは、うん、ベリタスが良さそう。
สำหรับด่าน Challenger นี้ศัตรูทุกกลุ่มจะไม่ได้มีแค่สีเดียวนะครับ
盛大にお出迎えして差し上げましょう。
มันจะมีแบบคละสีกันมาแบบนี้เลย แดงเหลืองฟ้า แต่เราอย่าตกใจ เราเตรียมตัวหมู่ให้เยอะระดับหนึ่งนะครับ
これはいかが？
พยายามจัดทีมให้มันมีตัวตีหมู่หลายๆสีนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาตัวตีหมู่ที่สามารถ
お仕置きの時間ですよ。
ยิงแล้ว ไม่ได้มีผลต้านทานนะครับ
突き抜ける優雅風。
ก็คือไม่ติด resist นั่นแหละ ไม่ติดเลขฟ้า
私の薬が
นะถ้าเป็นไปได้
あなたを救うでしょう。
ส่วนตัวบอสก็ในทีมก็ควรจะมีตัวโจมตีบอส1ตัวนะครับ
私に任せます。
ส่วนตัวพวกตัว special ก็พยายามเน้นไปที่ skill รอง เพราะว่า skill รองเราไม่จำเป็นต้องกดใช้ มันติดตลอดเวลาการเล่นของทีมนั้นๆนะครับ
お仕置きの時間ですよ。進んでください。諦めないでください。
ทีนี้ก็บอสจริงและบอสจริงจะมี
とりあえず
ตัวฟ้าแล้วก็มีเกราะเหลืองรอบๆนะครับ ก็เป็นป้อมปืนของด่านปีใหม่ ถ้าใครจำกันได้ ส่วนไอตัวบอสใหญ่ก็สามารถดันได้นะถ้าสังเกต
覚悟してくださいね。
แต่ไม่ได้อึดมาก ก็ไม่ต้องกลัว
勝利勝利。
เอาละทีนี้ มาถึงทีมสีแดง ซึ่งทีมสีแดงเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะทำ quest 320 วิ
私も負けないよ。
ก็สามารถ กดยอมแพ้ได้ทันทีนะครับ เพื่อลดระยะเวลาการเล่นของเรา เนื่องจากว่าทีมแดงเนี่ย ตำแหน่งเหยียบเปิดพื้นเนี่ยมันอยู่ก่อนที่จะสู้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่จำเป็นต้องสู้กับทีมนี้ ถ้าเกิดเราต้องการจะทำเวลานะครับ ในเฟสนี้ก็เน้นหนักไปที่มุสกิปีใหม่ ใครอัดของเต็มแบบผมก็สามารถเคลียร์ตัวม็อบแดงได้ชิวๆ
いいもの持ってたんだ。
สบายๆ ส่วนตัวบอสก็เอาอารุยิงอัดหน้าไปเลย
痛い。
ตอนแรกมิโดริเนี่ยทีมเนี่ยผมกะจะเอามาช่วยยิงตัว ม็อบสีฟ้า ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะขนาดนั้น
と
<laughs> สุดท้ายก็เอาอารุยิงยัดหน้าอยู่ดี
強い
นะครับ แล้วก็เอามุสกิปีใหม่ 2ตัวหลัก ในรอบนี้
痛い。
บอสก็ เอาคารินยิงรถถังก่อนเลย พอเทนใกล้ตายแล้วก็เอาฮิวมาฮิวยื้อได้
私も負けないよ。私たちの勝利です。
ที่เหลือก็จะเป็นเหลือแค่ทีมเหลืองแหละ ก็เดินเปิดช่อง เพื่อให้ทีมเหลืองเดินไปหาบอส
世界をもっと愉快に。楽し
สำหรับศัตรูกลุ่มเหลืองกลุ่มแรกเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก อันนี้เป็นแค่ม็อบกลุ่มเหลืองธรรมดา ก็รีบเคลียร์รีบทำเวลาไป
攻撃だ。ちょっと打つとする。支援射撃開始。ガンガン撃っちゃってー。見つけました。
飲んでいる暇などないぞ。
あなたの狙いは
からね。
それなりに大変なことになる。
してやる。覚悟してね。びっくりさせてあげるからね。
ぐるーん、楽しかった。
เอาละเราถึงของจริงแล้ว ด่านนี้จะมีแค่บอส เริ่มมาเราจะเจอแค่บอสเลย ก็เป็นวากาโมะ กับรถของเขา ซึ่งรายละเอียดจะคล้ายๆกับด่านวากาโมะด่าน 8 เลยนะครับ
君たちにプレゼント。
ที่สามารถเพิ่ม Attack ให้ตัวเองได้เมื่อส่งลูกน้องลงมาจากรถ
全部やっつけてしまえ。
แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ
支援射撃
มันจะมี
開始。
ลูกน้องเกาะเหลือง
ポップコーンみたい。
เกิดจากรอบข้างแมป
はじけろ。
ก็เอาเชอริโน่เคลียร์ได้
あげるからね。
สำคัญเหมือนเดิมเคลียร์ลูกน้องที่ลงจากรถให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่ามันมีผลกับ buff attack ของตัวบอส มีจังหวะก็ให้รีบทำ damage ใส่บอส
支援射撃開始。
เพราะว่า nuke มันค่อนข้างแรง ถ้าเกิดมี buff ขั้น1หรือขั้น2เนี่ย น่าจะตายเลยแหละ ทับหลังเรา
君たちにプレゼント。全部やっつけてしまえ。
นี่ก็ถึงช่วงวนลูปแล้ว
あげるから。
ก็รีบเคลียร์รีบจัดการ
ポップコーンみたい。
สำหรับด่านนี้คือต้องการแท้งแบบสายหลบเท่านั้นนะ เพราะว่าแท้งถึกยืนไม่ไหวจริงๆ จำนวนศัตรูค่อนข้างเยอะ
支援射撃
ก็จบกันไป
開始。
素晴らしい結果だね。先生から見てどう？今日も一発かましてやったね。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Challenger 4 โดนต้มกันไปหลายคนละสิดูท่า เพราะว่ามันแบ่งเลนเป็นแดงเหลืองฟ้า ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นแบบผมหนึ่งรอบแน่ๆ คือเรียงทีมเป็นแดงล้วน เหลืองล้วน ฟ้าล้วน ผมเชื่ออย่างนั้นแน่นอน <laughs> เอาละ กลับเข้าเรื่อง ก่อนจะปิดคลิป เด็กนักเรียนแต่ละคนแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกัน ทีมแรกทีมที่สู้กับบอสสีแดง ก็จะมีมิโดริ เดี๋ยวหาก่อนนะ มิโดรินี่อยู่นี่ มิโดริของผม ค้างไว้ตั้งนานแล้ว มีอัปเดตขึ้นมาก็คือส่วนของ skill ติดตัวแล้วก็ skill รองนะ อัพให้ถึง 7 ตอนนี้ก็เป็นมาตรฐานและ 4777 เลเวล 75 3 ดาว 3 ดาวเหมือนเดิม ของอุปกรณ์ ล้น โอเค ต่อไปยูกะคุณเม ยูกะของผม4ดาว จากการเกลือนะครับขอย้ำว่าจากการเกลือแล้วก็ เลเวล62ด้วยนะเอาไปแท้งอ่ะ <laughs> อุปกรณ์ก็ยัง tier 5นะยังไม่อัพขึ้น tier 6เพราะว่าตอนแรกกะจะไม่ใช้ กะจะไปใช้ฮารุกะ แต่แท้งไม่รอดเพราะว่ามันหนักเกินไปศัตรูมันเยอะเกิน เกราะอย่างเดียวเอาไม่อยู่ต้องพึ่งหลบ นะครับก็ เลยเลือกเป็นยูกะแทน และ skill ก็แค่ EXK level 2ด้วยซ้ำ <laughs> skill รองไม่ได้ใช้ด้วย ที่เหลือก็1 1คือแทบไม่ได้อัพอะไรเลยเอามาค้ำหน้าเฉยๆแค่นั้นเลย มีดีอย่างเดียวคือหลบนะครับสำหรับยูกะ ต่อไปอารุเหมือนเดิม ไม่ได้ต่างจากตอน Challenger 3 เพราะว่าทำคลิปต่อเนื่องเนาะไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมแน่นอนอยู่แล้ว ของมันได้แค่นั้นแหละ <laughs> สุดท้ายมุสุกิปีใหม่ อันนี้ผมจัดหนักจัดเต็มกับตัวนี้มากตั้งแต่เปโรโลซิล่าเนาะกลางแจ้งมา น้องก็เป็นตัวแบกก็เลยอัดหนักอัดเต็มปืน2ดาว นะครับ ของเต็ม skill เต็มเลเวลตอนนี้75นะครับ ต่อไปคาริน สาย special คารินของผม4ดาวนี่นา นี่อยู่นี่ คารินหลักๆ skill รอง เอามาครั้งนี้คือเอามาใช้ skill รองกับเอามาปราบรถถังตอนสุดท้ายนะครับ รถถังก็ขยันซ่อนตัวเนาะ <laughs> ตอนสุดท้ายผมตกใจมากเลยแม่ง ตอนเล่นรอบแรก ฝืนจนผ่านไปถึงบอสนะ พอเจอหน้าบอสเสร็จปุ๊บ fade ไอฉากอ่ะมันค่อยๆไหลไปด้านหลังแล้วก็เจอรถถังคันดำอีกคันหนึ่ง กุมหัวเลย <laughs> เจ็บหัวมาก ก็คารินของผม4ดาวนะ เลเวล75อุปกรณ์เต็ม แต่ skill EX4 ยังไม่อัพ5เพราะว่า ปัจจุบันของไม่พอกำลังฟาร์มเพิ่มอยู่ พื้นฐานอัพ7แต่ตอนนี้น่าจะเบรกพื้นฐานไว้ก่อนแล้วก็เตรียมมาอัพ skill ติดตัวเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้คารินนะครับ แล้วก็ฮานาเอะถามว่าเอามาทำไมรอบนี้ 1 ฮิล ซึ่งได้ใช้จริงๆด้วย <laughs> 2 คือเอามา เพิ่มค่า crit damage ให้กับฝ่ายเรานะครับผมก็อัพไว้7แล้ว แล้วก็ปั้นไว้สักพักหนึ่งแล้วด้วย แต่ก็ปั้นไม่สุดนะ เพราะว่าปั้นไว้แบบตอนนั้นช่วงฮิโรนิมัส นะ บอสฮิโรนิมัสมัน มาแบบ ชุลหุกมาก ตัวฮิลไม่มี เลยต้องจำใจปั้นน้องฮานาเอะขึ้นมานะครับ แต่ก็ได้ใช้ด้วย ณตอนนี้ก็ยังได้ใช้ แต่ก็ไม่ได้ปั้นเพิ่มนะ เพราะว่าอัพถึง70แล้ว skill ก็ตามที่เห็นเลย 3157 item ก็อัพแค่สร้อย นะครับ ต่อมาทีมที่สู้กับบอสฟ้า จะมีชิเซะปัจจุบันผม5ดาวแล้วนะ ฟาร์ม ขอย้ำว่านี่เกิดจากการฟาร์มและเกลือ <laughs> ฟาร์มและเกลือ ส่วน skill 3444 อันนี้ตั้งแต่ตอนเปโรโรซิล่า ในอาคารที่มาแรกๆเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ tier 5 ไม่อัพเพิ่มที เลเวล 74 อีกเลเวลหนึ่งก็ไม่อัพเนาะ <laughs> โอเค ปืนก็เวล 30 แล้วนะ หลังจากอัพ 5 ดาวเรียบร้อย ต่อไปโนโนมิ โนโนมินี่ ผมปั้น 5 ดาวไว้ตั้งนานแล้ว ถามว่าทำไมปั้น 5 ดาว เพราะคิดว่าการที่เราปั้น 5 ดาวตัวที่ ไม่มีโอกาสที่จะสุ่มได้เลยเนี่ย เศษเกลือยังไงเราก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว และน้องได้ใช้แน่ๆ ในอนาคต อันนี้ confirm ก็เลยปั้นเผื่อเอาไว้ตั้งแต่นู่นเลย ตั้งแต่เชเซตเลย นะครับ และสรุปได้ใช้จริงๆ ทุกด่านที่ต้องเคลียร์ พวกลูกกระจอกเหลือง เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นบอสเชเซตเอ่ย ด่านคำขอพิเศษที่เก็บใบรายงานก็ใช้ ช่วงต้น นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่ก็ตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ปั้นนะ เอาเศษเกลือทั้งหมด ไปลงกับตัวละครที่สามารถดันคุณผ่าน raid boss ระดับ Extreme ให้ได้ จะดีกว่า เพราะโนโนมิมันไม่ได้เป็นตัวตีบอสซะทีเดียว ถ้าให้พูดก็คือเป็นตัว ครอบจักรวาลมากกว่า นะ อัพก็ได้ไม่อัพก็ดี ยังใช้ได้อยู่นะครับ นะ ต่อไปโฮชิโนะ แทง อยู่นี่ โฮชิโนะผมอัพ EX เพิ่มขึ้นมาให้เป็น Max เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเตรียมเอาไปสู้กับบอสฮอต นะครับ บอสใหม่ที่กำลังจะเข้า ในสัปดาห์หน้า ใช่ไหม 13 นะ ส่วน skill พื้นฐานก็ได้แค่ 5 ติดตัวกับรองก็แค่ 4 ก็ไม่ได้อัพเพิ่มอะไร หลักๆคืออัพเพื่อเพิ่ม stun ก่อนตอนนี้ 3 ดาว 75 แล้วก็ฮารุนะที่เอาไว้ยิงบอสฟ้า ของผม 5 ดาวมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้อัพเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ <laughs> อุปกรณ์ตอนที่ปั้นน้องยังไม่สุด อุปกรณ์กิฟไม่พอ ก็เลยค้างอยู่ที่ tier 5 และตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัพเพิ่ม <laughs> ก็เลเวล 75 5 ดาว ปืน 1 นะครับ เวล 30 ส่วน skill ก็ 5 8 40 นะครับ จริงๆอยากดัน พื้นฐานให้เต็มอยู่นะ แต่ตอนนี้คิดว่าไม่ได้ใช้น้องบ่อยขนาดนั้นแล้ว ก็เลยเบรกไว้ก่อน ยังไม่ได้ใช้ เอาทรัพยากรไปลงตัวอื่นก่อน นะครับ โอเค ต่อมาก็ special ของทีมนี้ ชินัสึ เกลือจน 4 ดาว นะครับ ขอย้ำเลยว่าเกลือจน 4 ดาว <laughs> ก็อัพอุปกรณ์แค่สร้อยด้วย เลเวล 70 ส่วน EX อัพ 3 เพื่อที่จะได้เพิ่ม เอฟเฟกต์การลบ buff อันตราย ไม่ใช่ buff อะดิ ต้องเรียกว่า debuff ใช่ไหม ลบเอฟเฟกต์อันตรายออก 1 อัน ก็คือถ้าเกิด โดน ลด การหลบหลีก ติด burn ติดเผาไหม้อะไรพวกเนี้ย มันจะ เลือกลบให้ 1 อันนะครับ พร้อมกับฟื้นฟู ข้อเสียอย่างเดียวคือน้อง คอร์ส 4 แค่นั้นเลยของชินัสึ ทุกอย่างดีหมด skill รองก็เพิ่มป้องกันให้ทีมได้ skill ติดตัวเพิ่มรักษาเพิ่มผล heal ให้อยู่แล้ว แล้วก็นี่มี buff เพิ่มหลบหลีกให้กับ ไอเป้าหมาย ก็คือทีมเรา ที่มีเลือดต่ำ ที่สุดนะครับ เพิ่มให้ 50% เลยนะ ถ้าเกิดเป็นแท้งที่เลือดน้อย แล้วก็เป็นแท้งสายหลบ เพิ่มให้อีก 50 คือแทบจะไม่โดนเลยนะ ถือว่าดีมากนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ แค่ผมไม่ได้อัพ เพราะ มันยังไม่จำเป็นขนาดนั้น หลักๆคือเอามา ลบ buff อันตรายแล้วก็ heal นะครับสำหรับชินัสึนะ แล้วก็ชิซุโกะหลายๆคนน่าจะงงว่าผมเอามาทำไม หาตัวละครก่อนหาไม่เจอ ชิซุโกะ เอ๊ะชิซุโกะอยู่ไหนวะ อันนี้อยู่นี่ ตาฝาดนะตาลาย ชิซุโกะผมอัพไม่เยอะด้วยนะ อุปกรณ์ไม่ได้อัพเพิ่มเลย แล้วก็ เลเวลแค่66จริงๆตัวละครนี้ตัว2ดาวนะครับ สำหรับชิซุโกะ ผมก็อัพให้เป็น3ดาวเพื่อที่จะเอา passive ไม่ใช่ passive ดิเอา skill รองเพิ่มค่า cri ให้กับทีม แต่ก็ไม่ได้อัพสุดอยู่ดี แต่อีกเดี๋ยวก็ต้องอัพแล้วเพราะว่าบอสชิโรคุรุมาก็ต้องใช้ นะครับ แล้วก็ต้องอัพ EX เพิ่มด้วย ต่อมาก็เป็น บอสสุดท้ายที่เราไปสู้บอสเหลือง ก็จะมีมากิ มากินี่ผมโชว์หลายคลิปแล้วเพราะว่าน้องตัวเด่น ที่สุดแล้ว เต็มทุกอย่าง ปืน3เวล50 skill max อุปกรณ์ max เลเวลอย่างเดียวที่ไม่ max เพราะว่าตอนนี้ผมเลเวล76แล้วนะครับ ตัวน้องเวล75นะ โอเค มุสกิก็ max แต่ไม่สุด นะครับเลเวล75 5ดาวปืน2แต่เลเวลปืนยัง30อยู่เพราะว่า กำลังลังเลอยู่ว่าจะเก็บทรัพยากรอัพปืนไปใช้กับตัวอื่นก่อนดีไหม เพราะว่าตอนนี้มุสกิเราพักงาน นอกจากเอามาลงอีเวนต์เนี่ยคือเราไม่ได้ใช้งานหลักงานอื่นๆเลยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะพักก่อน ส่วนมุสกิของผมเนี่ยผมเน้นไปที่ raid boss เป็นหลักเพราะฉะนั้น skill รองผมจะไม่ค่อยได้อัพ skill รองของน้องจะเพิ่มความแม่นยำ ให้กับตัวเอง ซึ่งบอสส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องใช้ จนกว่าจะมีบอสที่เป็น damage ที่เป็นเกราะแดงและมี buff หลบหลีก ผมค่อยอัพ นะครับ ที่เหลือก็เต็มนะ EX เต็มพื้นฐานเต็มติดตัวเต็ม เลเวลก็75เรียบร้อย โอเค บาชิริโน่ก็ดูกันไปแล้วเนาะสำหรับในคลิปก่อนหน้า ผมอัพเต็มทุกอย่างเพราะว่าเชริโน่เนี่ยไปได้ทุกที่ skill น้องโคตรกว้าง แถม debuff สุดโหด มีเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองและที่สำคัญคือฟื้นฟู ค่า cost ให้กับทีมนะครับ จริงๆอยากปั้นปืน2ด้วยซ้ำ น้องจะได้แรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นะ ด้วยความที่ว่า น้องเป็นตัวละครที่ใช้ปืนสั้น มันก็เลย damage ไม่หวือหวามาก การมี skill ติดตัวที่ พออัพปืนแล้วมันเพิ่มโจมตีได้อีก มันก็คุ้มที่จะทำ นะครับ แล้วก็ฮิบิกิโคทามะก็เหมือนคลิปก่อนหน้าเลยฮิบิกิโคทามะดูโคทามะก่อน เหมือนเดิมไม่ได้อัพเพิ่ม 5115เอ้ย5110เวล75 3ดาว ของ tier 6 tier 5 tier 5ฮิบิกิก็เหมือนเดิม 5 7 7 10 เลเวล75 3ดาว อุปกรณ์ tier 6 tier 5 tier 5นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับทีมใน Challenger 4 ใครที่จะนำทีมผมไปใช้ก็ได้นะครับ แต่ถามว่าปั้นเหมือนผมหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู ลองไปปรับใช้กันดูนะ มันมีตัวเลือกให้เราได้ลองปรับใช้เยอะนะครับ ไหนๆพูดละ วันหลังจากตู้วากาโมะก็คือวันที่ 10 ตอน 9 โมงนะ ก็จะกลายเป็นตู้ของจิฮิโร่และก็เซนะแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เปิดวากาโมะและอยากได้ก็รีบๆเปิดนะ ก่อนที่น้องจะหายไปยาว ซึ่งล่าสุดของทางเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ไปโผล่ในตู้ของโฮชิโนะชุดว่ายน้ำนะครับ ก็ถามว่านานไหมนานนะ ครึ่งปี ใครรอได้ก็ไม่ต้องเปิดตอนนี้ก็ได้นะ เก็บเพชรเอาไว้เปิดอุย หรือเปิดจิฮิโร่หรือเปิดเซนะก็แล้วแต่คุณนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ยาวเกินไปละ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คิดว่าน่าจะเป็น Challenger 5 นะ คิดว่านะ เพราะว่ามันยากจริง Challenger 5 ผมยัง 1 ดาวอยู่เลยนะครับ ก็ถ้าคลิปหน้าหายไปเจออีกทีคือคลิปบอสฮอตเลยก็เท่ากับว่า Challenger 5 ผมไม่ผ่าน <laughs> ขอให้รู้ไว้ด้วย เพราะว่ามันยากจริงสำหรับผมคือยากมาก โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
え、修理しちゃダメ？